นี่ครับพี่น้อง แต้มที่สามครับนี่ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ อุ้ย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หมวดชายสุขุทุกคนครับ วันนี้ก็สิพามา ใส่เบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ มื้อนี้เขา สิลองเบิ่งเหยื่อโฟมครับนี่ นี่ เหยื่อโฟมแล้วก็ อันนี้เป็นตับไก่หมัก หมักไข่ครับเป็นไข่เป็ดครับอันนี้ เอาสูตรไอ้ไหมมาลองเบิ่งครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าหม่องนี้มันสิมีปลาไหลบ่ครับ นี่ครับ เอาก็สิลองเบิ่งก่อน มีบ่มีก็ต้องลองเบิ่งกันครับ หมักอย่างดีแล้วครับเดี๋ยว ใส่ให้เบิ่ง นี่เบ็ดเฮาก็สองโอครับ ตับไก่ นี่ครับตับไก่หมักหมักเรียบร้อย เดี๋ยว เบิ่งก่อนครับฟางนี่ก่อน ก็เกี่ยวกันสิแล้วครับ เบ็ดเนี่ยครับก็เกี่ยวเลยหมานประมาณค่อยว่ากันที่หลังนะครับ ลองเบิ่งนี่ ใส่ไว้นี่แหละครับ เบิ่งหมองใส่กัน หยอดไว้นี่เลยแหละ หยอดจิ้มเลย เป็นยังไงก็ค่อยว่ากัน นี่ครับหมานหมานเด้อ ตับไก่เรา เอา เดี๋ยวจะใส่ให้พี่น้องเบิ้ง ไม่ลองไม่รู้พี่น้องเอ้ย แต่เขาก็บ่ฮู้ว่ามันมีปลาไหลบ่ ตอน นี้ครับ โอ้ย เปลี่ยนแค่จักหน่อย เปิดช่องให้มันเนี่ยครับ วางหอดดินเลยแหละ อืม เอา หารุ่น ไหนเนาะโอ้ มานบอ เบ็ดปลาไหล หมานเลยนะ อึ๊บ เรียบร้อย รุ่นรุ่น
มันปลากัดถูกตะเกาบ่อยู่นะครับ
โอ้ยเต่ามากิน
หืมถือเต่าบ่
โอ
ตึก้เตา
ยพี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่ใส่
โอ้ยพี่น้องตายแล้ว
โอ้
โอ้ยมันจะเปิดใหญ่พอใหญ่
ไปถือจังไดเนาะบาดในเต่านะ
โอ้พี่น้อง
เป็นจะปลดยากเลยครับ
บาทนี่ ตั้งใดล่ะนี่ปะเนี่ย โอ้ย
กินเลือกแต่เต่าได้
อันนี้บ่เลิกกว่าติด
ติดปากบ่ครับ
ติดปาก ว้าย อีหยังวะ ปลาปลาปลาหรืองูวะปลา ทำยังไงวะ ปลา ถึกวะ ถึกวะ โอ้ย
ถือบ่
ถึกวะ บ่ถึกเว้ย เออขวมึงเอ้ย นอนถ่ายอยู่หีเลย
ปลาก็สีเหลืองเห็นลงไปน้ำหูดัดบ่ตื่น
โอ้ยนอนอยู่นิ่งกิ๊บเลย
นะผมว่าตอนลงไปก็ ติงแหงเด้มันคือบ่ไปกัน
บ่ไปแล้วไอ้ไอ้ปลานี่ ไอ้
ปลากล้าบ่ครับ
บ่ไอ้
ปลากระสงบ่
ปลากระสง
กระสง
กระสงมันแห้งแลนใส่แล้วปลากระสง
ว้ายวะ โมเมนต์ฉมวกเว้ย
หมวกจะบ่
เบ็ดจมเบ็ดจม เบ็ดจมเลย
ใส่ใส่ใส่
เบ็ดจมเลย
โอ้เบ็ดจมน้ำเลย
อุ้ยพี่น้องอยู่ป่ะนี่ ปัดทูเอ้ย
ก็หยา
เฮ้ย
ไหลลงไปบ้างครับ
โอ้มันดึงไปหยาไอ้นี่
ไหลลงไปบ้างครับค่าเทียมมันพันเนี่ย
พันหยาแล้วผมมา
อย่างน้องบอก เลิกพร้อมแล้วปะ
พัน
พันยาแล้ว
มันไหลหรอผมว่า
โอ้ยบ่อยู่อีกแล้ว
อืม
รุดว่ะ ปลาไหลว่ะ
ปลาไหลแล้วผมว่าครับ
ปลาไหลอ่ะเพราะมันดึงกับติดหญ้า
โอ
แม่น
้
โอ้ น้องเอ้ย บ่หมานพี่น้อง เอาไปรุ่นมืออื่นครับพี่น้องบ่หมานครับ ขั้นเบ็ดกะหาย ปลากับบ่ได้ เต้ากับมันติด โอ้ มืออื่นจังพอกันไหมครับ ขึ้นอีกอะ ราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับ วันนี้ก็มาจำ เบ็ดปลาไหลครับ ครับนี่ไม้เขาเมื่อคืนบด ถือครับ พี่น้อง เบ็ดคือจังหาย เบ็ดคือจมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ห่วยเบ็ดจมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ทางใดเนาะบาดนี่ โอ้ยพี่น้องเนี่ยดึงคักโพด เดี๋ยวจะมีโตบ่นี่ อืม ยากอยู่ ไปล่ะ ไปทางใดเนาะบาด จมมิดเลย โอ้ยพี่น้องออกได้บ่ เบ็ด เดี๋ยวที่มีปลาบ่นี่นี่แหละ
ไปโลบหรือไปไล่
ปลาไหล
เป็นปลาไหล
ครับใส่เบ็ดปลาไหลโอ้ โอ้ดึงจะลงลึกเลย
ได้ไหมล่ะ
ได้อยู่ตัวนี้
ได้กี่ตัว
ได้ตัวแรกนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่
รูไม่เห็นรูมันเหรอ
ไม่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 ได้ดักรูเลยครับ หย่อนไว้เฉยๆ
อืมมีปลาไหลอยู่
โอ้ย แต้มแรกเศร้านี่ครับ เล่นไปสลึกเลย นี่ครับพี่น้อง แต้มแรก เรียบร้อย โอ้ย เปียกหมดเลย พี่น้องครับ อันนี้ตึงๆอีกแล้วครับ เบิ่งชมบอก ตึงเดียวครับ สิมีแต้มมีโตป่ะครับ โอ้ อีกแล้วครับตัวที่สองครับ ว้าพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ตัวที่สองแล้วครับ โอ้ย พี่น้องหมานปะ นี่ครับตัวที่สองครับ ตัวที่สองของเขาใส่ไงครับตัวนี้ อู้ย เรียบร้อยครับ ปลาไหลไง จัดไปครับเนี่ย เอา สองแต้มแล้วครับ อืม ตัวนี้ใหญ่ครับ เรียบร้อยครับไป เป็นจังไดเนาะทาง มีแต้มมีโตบ่ มันยังอยู่คือเก่าบ่ พี่น้อง โอ้นี่ ยังอยู่คือเก่า เอา เดี๋ยวไปเบิ่งต่อไป เปียกหมดเลยครับ บรรยากาศเศร้าๆครับ แต่เว้นกำลังขึ้น โฟมหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องโฟมหาย อู้จมเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ โฟมจมเลยครับ จากอียังเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้อง จมเลยครับจมเลยโฟมตัวนี้ อุ้ย เปียกอีกแล้วพี่น้อง อืมมัน สิอยู่บ่ล่ะบะ ดึงซะ โอ้ย โอ้ย นี่น้ำก็สิลึกแน่จักหน่อยครับ ได้บ่น้อพี่น้อง อุ้ยน่าจะมีโตครับ มีโตครับพี่น้อง อุ้ย อู้พันจะแน่นเลย ไหนล่ะ ไม่เห็นแบบๆเดียว โอ้ย อุ้ยดึงบ่ออกบ่ได้เอามีดมาครับ พันแน่นโพด เอ้ยตาย มีดก็บ่ได้เอามาบัดนี้ โอ้ย ขยับไม้ก่อน อันนี้ยังกัดงู อุ้ย สิได้ปลาหรือสิได้หยัง ดึงซะ โอ้ย ดึง ดึงลงลึกพด โอ้ ปลาอย่างวะเนี่ย ปลาข้อติอืม โอ้ยพี่น้อง ว้า นึกว่า นึกว่าปลาไหล น้องเอ้ยเล่นไปถึงลึก ปลาบู โอ้ย ถือปลาบูครับ บ่แม่นปลาไหลครับ เรียบร้อยครับ ปลาบูหนึ่งแต้ม เศร้านี่ อืม โอ้ นี่ครับพี่น้องปลาบู เปียกหมดเลย เก็บครับ โอ้ ไปทางไหนอ่ะ มีมีโตบ่ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ตึงอีกแล้ว โอ้ยพี่น้อง มีแต้มมีโตบ่เนี่ย โอ้ พันจังใดล่ะ อืม พันอยู่ครับแต่ว่าสิมีโตบ่ จังนิ่งแท้ อืมบ่เป็นหลุดติ ได้ล่ะ โอ้ย เอ้ยสงสัยหลุดว่ะ สิมีแต้มมีโตให้รุ่นบ่พี่น้อง โอ้ย มันจะเหลือแต่เบ็ด หวาย เด้อพี่น้องโอ้พี่น้อง ติดอยู่ติดอยู่ครับ อุ้ย ติดครับติด ติดปลาไหลอยู่ครับ อุ้ยตัวที่สามมาแล้วปลาไหลตัวที่สาม อืม มุนอะญะเลย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อยสิครับ หลังนี่ อือ เหลือบ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย มาแล้วมาแล้วเต็มที่สามตัวนี้ อุ้ย อืม อุ้ยติดครับพูด มีดกระบอกเดวมามึง ไปละ อืม อืม นี่ครับพี่น้อง แต้มที่สามครับนี่ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ อุ้ย เรียบร้อยเลยครับ ไม่เหลือ เอา เก็บครับ ตัวกำลังงามเลย เรียบร้อยแต้มนี้ ใส่เป๋าอย่างเดียว พี่น้องครับ ตัวนี้ก็ดึงลงอีกแล้วครับแต่ จะอยู่บ่ นี่ครับดึงหมู่บ้านก็ดึงครับอยู่นี่ครับ นี่ดึงอีกแล้ว สิมีแต้มบ่ อืมบาทนี่ ได้ได้ ทางไหนน้อบาท ได้กินมันบ่บาท หมู่บ้านก็ดึงอยู่นี่ ก็บ่ได้ อันนี้ก็ดึงอีกแล้ว โอ้ยก็ดึงไปไกลเลย ยังจะลึกอยู่ โอ้ บ่อยู่ครับ เหลือแต่เบ็ด โอ้ บ่อยู่อีกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้มือไหมอยู่นี่ อืม ฟาว ไปครับพี่น้อง เบื้องหลังไหมเหลือเบ็ดโฟมเหลืออีกหลังนึงเอ้ยสองหลังครับ เป็นจังได ตัวนี้บ่แม่นดึงติ หรือยังไง อืมเดี๋ยว ดึงบ่ อุ้ย อยู่บ่ล่ะ ดึงไป อุ้ยเหลือแต่เบ็ด บ่ถือ ติดคักติดแน่พด ไม่อยู่ พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับไม้นี่ ใส่ไว้บ่หลายไม้นี่ใส่ไว้ ตามชี้หลังโอ้เป็นบ่เป็นตะถึกครับ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ บ่ถึกซ้ำ อ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลงานมื้อนี้ สิเป็นจังได ครับพี่น้องมาสรุปผลงานการดักปลาไหลของเฮาเนี่ยมื้อนี้ครับนี่ครับ ได้สามแต้มได้ปลาไหลสามแต้มครับเนี่ย ใส่ใหญ่นี่ครับ ใส่ ร่องลงมานี่ใส่เล็กแล้วก็ได้ ปลาบูมา ตัวหนึ่งครับนี่ครับ ผลงานเฮามื้อนี้ครับหมานอยู่ครับ นี่พี่น้อง สุดยอดบ่ครับ โดนได้ดักเทื่อนึง นี่ ผลงานมื้อนี้ครับ สำหรับเช้านี้ก็คงสิไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นคลิปหยังครับถ้าลุ้นเบิ่งครับ สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ